สวัสดีครับ ผมนายเดมอนนะครับ ก็หายไปนานเลยกว่าจะได้กลับมานะครับ รอบนี้ก็ยังอยู่กับ Artery Gear Global นะครับ ตอนนี้ JP กับ Global ตามทันกันแล้วนะครับ ถ้าจะมีนำอยู่ตอนนี้มีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวก็คือ ซี เอ็น ครับ ผมไม่ได้เล่นก็เลยไม่ได้ทำนะฮะ โอเค มาดูอัปเดตนี้กันครับ รอบนี้นะครับ Event ใหม่มาพร้อมกับตัวใหม่ หลักการเล่นเหมือนเดิมทุกอย่าง คือผ่านด่าน อี เอ็กซ์ เอาไอเทมไปแลกของ ตัวฟรีไม่มีนะครับ รอบนี้มีแค่บอลบอลสี่ดาว แล้วก็ของทั่วไปก็คือบัตร Gacha แล้วก็เพชรนะครับ ก็ข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกันครับ มาดูกันว่ามีตัวใหม่เป็นยังไงบ้าง Mikuzume นะครับ ระดับ ห้า ดาว ตำแหน่ง Critical ธาตุไฟนะครับ มี skill ดังนี้ skill ที่ หนึ่ง โจมตี หนึ่ง เป้าหมาย แล้วก็มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการ debuff ลดป้องกัน แล้วก็เมื่อ up level นะครับ เพิ่ม damage แล้วก็โอกาส debuff skill ที่ สอง นะครับ ลบ debuff ให้เพื่อน สอง อัน แล้วก็เพิ่ม damage สอง turn พร้อมกับให้ turn ฟรีด้วย เมื่อ up level นะครับ ลด cooldown skill ที่ สาม นะครับ โจมตี หนึ่ง เป้าหมาย ล้าง buff ทั้งหมด แล้วมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าม buff สอง turn พร้อมลดป้องกัน สอง turn เมื่อ up level นะครับ เพิ่มอัตรา debuff แล้วก็ลด cooldown
お上の命である
โอเค มาดูสรุปตัวนี้กันครับ Mikuzume
わらわは手加減なしさせてもらう。
ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่มาซ้อนกับตู้ limited นะครับ เอาจริงๆผมก็ไม่มีเพชรจะหยอดเธออยู่แล้วด้วยแต่ดูจาก
どんな感じ？
skill ทั้งหมดก็ไม่จำเป็นว่าต้องหยอดครับ ตัวนี้คือความสามารถมันไม่โดดเด่น แล้วก็การโจมตีพวกลดป้องกันอะไรอย่างนี้เราสามารถหาตัวอื่นแทนได้อยู่แล้ว skill สองที่ดูดีหน่อยนะครับ ล้าง debuff ให้ turn ฟรี มันดูดีแต่ cooldown นานมากครับ อัพเต็มก็ยังมี ห้า turn อยู่ดี นานกว่า skill ulti ซะอีก
愛 おしき子たちよ、
ส่วน ulti เนี่ยมันดันเป็น
行け。
skill แค่ หนึ่ง เป้าหมายล้าง debuff เฉยๆ พร้อมกับทำการห้าม buff ศัตรูนะครับ พร้อมลดป้องกัน skill นี้อัปเดตเต็มแล้วก็ยัง cooldown สี่ turn ซึ่งถ้าดูจาก skill ทั้งหมดนะครับ มันมีตัวทำแทนได้แล้วก็ดีกว่าด้วย เพราะงั้นผมเลยมองว่าตัวนี้นะครับ มาเหมาะเวลา เพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่น่ากด คือเราไปกดตัว limited ต่อดีกว่าครับ รอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้เลยละกัน แล้วก็อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ